Recap ร้านเด็ดร้านดังเมนูอร่อยที่ต้องสั่งในเชียงใหม่ อัปเดตปี 2025 นะครับ ร้านนี้เนี่ยนัทให้โนหนึ่งเลยทุกคนน้ำเงี้ยวสไตล์เชียงรายนะครับ น้ำอ่ะมันจะเป็น feel แบบข้นๆคลั่กๆแบบนี้นะครับ แล้วเส้นก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ให้หมูมาเยอะมาก คืออันนี้เป็น signature น้ำเงี้ยวเชียงรายเลยแต่ว่าอยู่ในเชียงใหม่นะครับทุกคนชื่อร้านว่าบ้านน้ำเงี้ยวเวียงเก่านะครับอร่อยมาก ต่อมานะครับถ้าใครอยากได้ feel แบบลาบเหนือแต๊ๆนะครับก็ต้องร้านนี้เลยร้านลาบไก่เมืองพันแหวนนะครับหอมเครื่องเทศแล้วก็รสชาติถึงนะฮะแล้วก็พวกน้ำพริกเขาเนี่ยก็อร่อยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ feel ลาบประยุกต์หน่อยนะครับบรรยากาศไวบ์ดีกินเบียร์ไปด้วยนะครับก็ต้องร้านลาบลื่นโฮมกูซีนะครับลาบเนื้อรสชาติดีนะฮะเครื่องเทศไม่แรงมาก อีกเมนูที่ชอบเนี่ยก็คือแหนมย่างอันนี้นะครับคือช่วงเนี้ยเชียงใหม่อากาศดีมากทุกคนตอนเช้านะ feel แบบประมาณ 20 องศา มาวิ่งในมชอ่างแก้วได้เลย แล้วก็มารับวิตามินดีด้วยนะครับมา burn เยอะๆจะได้ไปกินกันต่อนะครับวิ่งเสร็จปุ๊บนะครับก็แนะนำว่าให้มาตลาดเช้าประตูเมืองเชียงใหม่นะครับจะได้ feel แบบ local เลย จะมีแกงเหนือแคบหมูมีพ่อค้าแม่ค้าให้คุยกันแบบน่ารักมาก แล้วก็เราสามารถชิมได้ด้วยนะ ก็เลือกร้านที่เราถูกใจแล้วก็ซื้อไปนั่งกินกับเพื่อนนะครับได้ feel เหนือมากเลย แล้วก็ใกล้ๆตลาดเนี่ยจะมีร้านกาแฟอยู่นะครับที่ชื่อว่ากาดคอฟฟี่ถ้าใครอยากเติมคาเฟอีนเนี่ยก็มาร้านนี้ได้เลย ส่วนร้านนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านโปรดเช่นกันนะครับก๋วยเตี๋ยวปลาเจดาไร้สารนะครับลูกชิ้นปลาเขานะแบบเด้งแบบเด้ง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 มาก แล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับเป็นลูกชิ้นปลาทำเองนะครับไร้สารเส้นดีหมูดีซุปเนี่ยก็หวานเจี๊ยบอร่อยมาก ต่อไปเอาใจสายแป้งสาย carb กันบ้างนะครับเป็นร้านเบเกอรี่ที่อร่อยมาก โดยเฉพาะ salt bread นะครับ กัดเข้าไปคือแบบตาย แล้วก็นี่ครัวซองช็อกโกแลตนะครับ อันนี้เนี่ยนัทชอบมากกว่า salt bread อีก ช็อกโกแลตจากเบลเยียมนะครับ มันแบบมีความเข้ม ความหวาน ความหอม อร่อย ปิดท้ายกันนะครับที่ร้านละสิก เป็นร้านที่จองยากนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครมาเนี่ยแนะนำว่าให้จองล่วงหน้าประมาณ 3-4 อาทิตย์นะครับ ร้านนี้เนี่ยจะเป็นกับข้าว feel แบบ home cook อะรสชาติดีจัดจ้านนะครับ เมนูที่ชอบนะครับก็คือยำมังคุด ลิ้นวัวย่าง อันนี้ดีมาก แล้วก็ข้าวผัดปู แล้วก็พวกเมนูกุ้งก็ดีนะครับ พวกปลาเนี่ยก็มีเยอะแยะนะครับ เป็นแบบ catch of the day ก็สำหรับใครนะครับที่อยากดูคลิปเต็มๆตะลุยกินเชียงใหม่ 2 วัน 1 คืนนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับที่แอปแดงช่อง NutApiwich นะครับ